สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง วันนี้ พวกผมคือเก่าครับคนส่องป่า ชาแนล นี่สิพามา อัดบั้งไฟ พามาเบิ่งวิธีการอัดบั้งไฟหกหุนแม่นบ่
ตำตำ
เออตำหกหุนตำมือครับใส่ก้อน นี่ครับก้อนปอนครับ เบิ่ง ทุกเกือบทุกรายละเอียดในการอัด เบิ่งจะจูดลายเนี่ยมาเบิ่งการอัด น้ำครับอันนี้อันนี้ครับกำลังให้ยังครับมัน
ยัด กระดาษ
เนี่ยอัดหัวมัน อัดหัวครับเบื้องซ้ายครับหกหุนนะครับ
คือบ่ใส่หม้อหัวเนาะลืม
ใส่มือหัว นี่ครับมือหัวครับ มือหัวนี่เป็นมือโตไอ้ที่มัน ขับใหม่ครับเผาเฮ็ดให้มันเมียบนี่นะครับตอนนี้นะครับมีมาดน้ำ มือบังสิบ่มีมาดนะครับคันมือบัง แบบมือบังสิบ่มีมาด นี่ครับหมูอัดอัดแล้วครับ
เอาเอา เอาเราไว้ตั้ง
เอาหมูตั้ง นี่ครับมาเบิ่งหมูอัดแล้ว เดี๋ยวไปจูดเดี๋ยวมันคลิปจูดผมเฮ็ดอีกคลิปนึงคลิปนี้ผมสิ อัดให้เบิ่งซื่อ ครับอัดแล้ว อัดมือเลยครับนี่ อัดมือครับ ใส่ค้อนเดียวต่อก็ ครับ เบิ่งเลยครับ ใส่มือครับ ใส่ใส่สัตว์มือหัวมือ
ซัดเดียว
สัตว์เดียว
ซัดครึ่ง
สัตว์เครื่อง เอาแล้วสูตรไปสูตรมันเนาะ เออแล้วสูตรไปสูตรมัน ครับเป็นมือลำตัวครับ มือลำตัว ครับมึงขวัญครับ ครับต่อครับสดเลย งัดไข่กันครับ เบิ่งเดียวครับ สุดยอดเลย นี่ครับชมไปเรื่อยครับ กำลังขึ้นครับนี่ครับลั่นที่สองครับ ย่างสวยเลย ครับคลิปนี้กับบ่มีหยังครับเอาเบิ่งวิธีการอัด แบบร่างขึ้น โอ้ขึ้นขึ้นสวยสวยครับ อันเป็นเรื่องนี้กันบล็อกนะครับหัวบล็อก ใส่เทลสัตว์ นี่ครับสัตว์เนาะ นี่ครับ ใช่ครับนี่สัตว์ใส่ เศษท่อครับเศษท่อซี่หุน เศษท่อซี่หุนนะครับ เอามาตัดกาวครับ เอาลองเบิ่งว่ามันงามเลยครับเอาซ้ำนั่นครับ โอ้ร่างขึ้นสวยเลยครับ สวยแฮง เฮ้ยมันเอาไว้ไกลนะ ย่างสวยเลยครับ เอ้ย เอาอัดต่ออัดต่อ โอ้ดีดอกดอกนี่นะ ครับสวยสวยครับสวยสวยบาง เดี๋ยวสิตัดไปตอนมันแล้วให้เรื่องนะครับ ตัดมาคลิปนี้แตกครับบัดนี้ แตกเรียบร้อยเลย ก็เลยถ่ายไปตอนแตก โอ้ยเสียดายย่างสวยเลยว่ะ ย่างสวยเลยย่างสวยเลย แตกครับ มายังอัดไหมอัดไหม
ยังมีอยู่สองวังนี่ครับใส่ละ
ครับ นี่ครับ นี่ครับการอัดเดี่ยวที่เป็นคล้ายๆคือๆกันนี่นะครับ นี่ครับคันอัดแล้วจะเป็นสีครับ นี่ครับตอนอัดแล้วจะเป็นแบบนี้ นี่ครับ หกหุนครับ พี่น้องครับตัดมาแบบนี้เขาอัดแล้วครับนี่ อัดแล้วเป็นสีครับ สวยครับนี่ สวยอยู่สวยอยู่ เดี๋ยวจะใส่ขี้ดินเดี๋ยวจะใส่เทียนครับเทียนไม้กับแต้งหางครับ เดี๋ยวแต้งหางจูด เอาสิไป จูดตอนจูดให้ไปหาเบื้องคลิปหน้าครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้ผม กด subscribe ผมเพื่อเป็นกำลังใจ ผมให้คลิปต่อไปครับ คลิปนี้ครับ ก็ขอลาครับสวัสดีครับ